สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง อัญญา แปดเก้าเก้า ดี ดี ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดปุ่ม Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้อันด้วยนะคะ สำหรับท่านที่ต้องการจะดูดวงเป็นการส่วนตัว คุณสามารถดูรายละเอียดใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ สำหรับคลิปแรนดอมนี้มาในหัวข้อ จักรวาลจะพาคุณและเขามาพบเจอและรักกัน เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาคนนั้นจะเป็นใครคะ ขอพลังงานจากจักรวาล ขอพลังงานจากไพ่ช่วยบอกอันด้วยเถิดค่ะ เรามาดู energy พลังงานตัวตนของเขาหรือเธอคนนั้น ที่จักรวาลจะนำพาให้พบเจอคุณ The Hierophant ไพ่ไพ่พระสังฆราช King of Swords The Emperor Page of Cups Queen of Swords Hangman Three of Coins หรือ Three of Pentacles Death Nine of Wands เก้าไม้เท้า Nine of Cups เก้าไม้เท้าและเก้าถ้วย ใต้ไพ่เป็น Three of Cups สามถ้วยนะคะ Energy ของคุณนะ มีความเป็นธาตุดินชาวมังกรพฤษภกัน ธาตุไฟชาวเมษสิงห์ธนู ธาตุน้ำชาวมีนกรกฎพิจิก ธาตุลมชาวมิถุนตุลและกุม นะคะ เอ่อ เท่าที่ผ่านมาอันคิดว่าคุณน่าจะอยู่เป็นโสดมาสักระยะหนึ่ง แล้วนะคะ หรืออาจจะมีการ move ออกมาจากความรักอย่างน้อยก็เป็นเวลา สาม เดือน สาม สัปดาห์ สาม เดือน และ สาม ปีขึ้นไปนะ คุณได้จบจากความรักเก่าๆมาเรียบร้อยแล้ว ช่วงเวลาที่ผ่านมาคุณน่าจะไปคร่ำวอดในเรื่องของ การทำงาน การสร้างอาชีพ นะ การมองหาธุรกิจใหม่ๆ การสร้างเงินสร้างรายได้เพื่ออนาคตของคุณ คุณ มี energy ของคนที่ มีความหวังว่าสักวันหนึ่งคุณจะ ได้เจอกับ คู่แท้ของคุณ นะ คุณหวังว่า สักวันหนึ่งถ้าคุณมีคนที่ใช่ ถ้าคุณมีเนื้อคู่ บุญคู่กุศล มีคู่แท้ คุณก็คิดว่าสักวันหนึ่งคุณคงจะได้เจอ เอ่อ energy ของคุณนะ เป็นคนที่ธรรมะธัมโมได้ไหม ได้เลยค่ะ บางท่านนะคุณอาจจะเคร่ง ในการปฏิบัติตามหลักศาสนาของคุณ หรือคุณจะเป็นสายมูก็ได้ หรือ ไม่นานมานี้คุณได้มีการไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานให้คุณได้รับโอกาส ทางหน้าที่การงานที่มีการขยับขยายเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน ซึ่งอ่านมองว่าตอนนี้คุณประสบความสำเร็จในระดับที่สูงมากแล้ว คุณอาจจะเป็นข้าราชการในระดับสูง หรือเป็นเจ้าของบริษัทที่มีธุรกิจสาขาขยาย ออกเป็นรายสาขา แต่ว่าในเรื่องของความรักในเชิงของความรัก อันคิดว่า คุณยังรอคอยจุดจังหวะที่จะได้เจอคนที่จะเข้ามาเป็นคู่แท้ของคุณนะคะ ซึ่งคุณมีความหวังแอบมีความหวังว่า คุณอาจจะมีคู่แท้ของคุณอยู่ที่ใดสักแห่งหนึ่ง ในโลกใบนี้ก็ได้ สักวันหนึ่งถ้าคุณได้เจอคู่แท้ของคุณ คุณก็จะทำ ทุกๆอย่างให้ดีที่สุด นะ สิ่งที่อันเห็นก็คือ คุณอาจจะคาดหวังอยู่ในใจลึกๆ แต่ว่าเป็นความคาดหวังที่ไม่ได้ เอ่อ โฟกัสอะไรมากมาย เป็นเพียงความรู้สึกเล็กๆในใจที่คิดว่า คุณอาจจะมีคนรักของคุณที่ยังรอคอยคุณอยู่ อีกฟากฝั่งหนึ่งของโชคชะตา คุณอาจจะมีความรู้สึกว่า ยังรอคอยใครบางคน ที่จะได้พบได้เจอกับใครบางคน ซึ่งคุณไม่รู้ว่าคนคนนี้ตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน แต่คุณกลับรู้สึกมีความหวังขึ้นมาในใจ เป็นความหวังที่เก็บอยู่ในใจลึกๆ รอคอยวันเวลา รอคอยโอกาสที่จะได้เจอเขาหรือเธอคนนั้น เรามาดูนะคะ พลังงานของคนที่จักรวาลจะพาให้คุณและเขามาพบเจอและรักกัน พลังงานของเขาหรือเธอคนนั้นจะเป็นเช่นไร Eight of Swords หนึ่งดาบ Page of Wands The Magician Page of Cups Ten of Pentacles Five of Swords Ten of Wands The Moon The Emperor Nine of Pentacles King of Wands พลังงานเขาหรือเธอคนนี้นะคะ มีความเป็นธาตุลม ชาวกุมมิถุน ตุล ธาตุไฟ ชาวเมษ สิงห์ ธนู ธาตุน้ำ ชาวมีน กรกฎ พิจิก และธาตุดินเพียงเล็กน้อย ธาตุดินชาวมังกร พฤษภกัน โดดเด่นในเรื่องของธาตุไฟ ธาตุน้ำนะ ธาตุลม เป็นคนที่เคยผิดหวัง เคยเสียใจในความรักมาก่อน แล้วก็แช่แข็งความรู้สึกตัวเองไว้ เอาเวลาส่วนใหญ่ไปโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงาน มองว่าเขาน่าจะเป็นโสดได้ เอ่อ สี่สัปดาห์ หนึ่งเดือน เก้าเดือน จนถึงหนึ่งปีนะคะ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานแล้ว เป็นคนเก่ง เป็นคนราศีกันได้ไหม ก็มีโอกาสที่จะเป็นได้ หรือคนที่เกิดวันจันทร์ เอ่อ คนที่มีดาวศุกร์ดาวจันทร์ ค่อนข้างไปในเชิงของธาตุน้ำ เป็นคนที่ เอ่อ มีความละเอียดรอบคอบ เป็นคนที่แต่งตัวเก่ง แล้วก็เป็นคนที่บุคลิกท่าทางสง่างาม เป็นผู้หญิงที่น่าหลงใหล มี passion เป็นผู้ชายที่มี sex appeal มีหุ่นหน่วยก้านที่กำยำแข็งแรง มีความเก่งกาจ ถึงแม้ในตอนนี้เขาหรือเธอคนนี้อาจจะไม่ได้อยู่ในจุดที่อยู่ในสายงานที่ระดับสูงเท่าเทียบเท่ากับคุณ แต่ในอนาคตเขาหรือเธอคนนี้ จะสามารถทำในเรื่องของหน้าที่การงานให้ประสบความสำเร็จ ให้ success ใกล้เคียงกับคุณ เขาเองอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณ หรือมีความแตกต่างในเรื่องของเชื้อชาติ ศาสนา หรือในเรื่องของพื้นฐานครอบครัว อาจจะเป็นคนที่มาจากครอบครัวที่จะต้องมีการต่อสู้ เอ่อ ต่อสู้กับอุปสรรค แล้วก็เป็นคนที่จะต้องเข้มแข็งอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองนะคะ แต่ว่าเขาคนนี้เป็นคนเก่ง เป็นคนมีพรสวรรค์ บางท่าน บางคนเขาคนนี้ก็มี sixth sense เป็นไปได้ว่าในอนาคตเขาหรือเธอคนนี้ จะปรับเปลี่ยนพลังงานของตัวเองให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของความพรั่งพร้อม ความอุดมสมบูรณ์ การอยู่ดีกินดี การมีความสุข และในเรื่องของหน้าที่การงานเขาจะประสบความสำเร็จในวันข้างหน้า แม้ว่าจะมาจากพื้นฐานที่อาจจะไม่ได้ทัดเทียมกับคุณ แต่คนคนนี้พร้อมที่จะบุกสู้ลุยกับชีวิต และชีวิตของเขาหรือเธอก็จะถูกเปลี่ยนแปลงโดยจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินและมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ และมีโอกาสที่จะได้เข้ามาในชีวิตของคุณเพื่อมาเจอกับคุณ มีแนวโน้มว่า เป็นไปได้ว่า เก้า วัน หรือ สิบ วัน เก้า เดือนหรือ สิบ เดือนต่อจากนี้จะได้พบเจอคุณนะคะ ด้วยแรงเหวี่ยง ที่ถูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์โชคชะตาและดีวายนำพาให้มาพบเจอกับคุณ และคุณจะรู้สึกหลงรักเขาหรือเธอคนนี้ เพราะเขาเป็นคนเก่งที่มีความอดทน มีความพยายาม มุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวที่จะประสบความสำเร็จ และนำพาตัวเองไปสู่ในจุดที่ดีกว่า อยู่ในระดับที่ดีกว่านะคะ เขาอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยที่จะพิสูจน์ตัวเองให้คุณได้เห็น แต่อันคิดว่าด้วยความเก่งของเขา ความสามารถ ความฉลาดของเขา เขาจะทำให้คุณรู้สึกทึ่ง ทำให้คุณรู้สึกเปิดใจรับเขาเข้ามาเป็นคนรักนะคะ เดี๋ยวขอดู เดี๋ยวอันขอดูพลังงานของคุณและเขาเมื่อได้มาพบเจอกัน คุณและเขาจะเป็นอย่างไร Six of Pentacles Page of Pentacles Four of Cups Four of Cups สี่ถ้วย เขาอาจจะเป็น working woman ผู้หญิงที่เก่ง หรือผู้ชายที่มี energy ของ magician มีความรอบรู้หลากหลาย Nine of Cups เก้าถ้วยนะคะ Nine of Swords นะ Temperance Three of Cups The Hermit Death Ace of Wands แปดไม้เท้า ใต้ไพ่เป็น Nine of Pentacles จักรวาล สิ่งศักดิ์สิทธิ์ และไพ่บอกกับอันให้สื่อถึงคุณว่า คุณที่เข้ามาดูจนถึงตรงนี้ ถ้าคุณได้เจอเขาหรือเธอคนนี้ ที่มีพลังงานเป็นชาวราศีกันย์ ลัคนากันย์ ธาตุดิน พฤษภกันย์ มังกร ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก นะ เขาจะโดดเด่นในเรื่องของราศีหรือลัคนาที่เป็นธาตุดินและธาตุน้ำ เป็นธาตุไฟได้ ธาตุลมได้นะคะ แต่จะเด่นในเรื่องของธาตุดินและธาตุน้ำ ถ้าคุณเป็นผู้ชายหรือคุณเป็นผู้หญิงที่มีความเพอร์เฟกต์อยู่แล้ว มีความอุดมสมบูรณ์ครบถ้วนบริบูรณ์ในชีวิตอยู่แล้ว แล้วคุณได้มีโอกาสเจอกับเขาหรือเธอคนนี้ ถ้าคุณจะสังเกตเห็นว่าชีวิตของเขาหรือเธอผู้นี้ไม่ได้อยู่ในจุดที่เท่าเทียมหรือทัดเทียมกับคุณ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มีความแตกต่างกับคุณอย่างมาก แล้วคุณรู้สึกกังวลใจแล้วเป็นทุกข์ว่า ถ้าหากคุณกับเขาหรือเธอคนนี้เปิดโอกาสให้กันและกันได้ลองศึกษา คบกันดูใจกันแล้วจะเป็นความรักที่ยั่งยืนได้หรือไม่ คุณ ถ้าคุณกลัว ว่าความรักครั้งนี้จะไปกันไม่ได้ จะไปกันไม่รอด และจะต้องมีการจบ ตัดจบ มีการ move หายออกไปจากชีวิตของกันและกันในระหว่างทาง ขอให้รู้ว่า เรื่องราวของคุณกับเขาหรือเธอคนนี้ที่จะได้เจอ คือความรักที่เป็นความมั่นคงนะคะ เมื่อคุณ ได้พบเจอกับเขาหรือเธอคนนี้ การที่คุณได้มีโอกาสเข้าไปในชีวิตหรือได้รับรู้เรื่องราวจากชีวิตของเขาหรือเธอผู้นี้ จะทำให้คุณเกิดความศรัทธาเลื่อมใส เกิดความรู้สึกที่ดีให้กับเขาหรือเธอคนนี้ ไม่ว่าจะเป็นทัศนคติ ความคิดที่ตกผลึกตกตะกอนได้แล้ว เรื่องราวของชีวิตของเขาหรือเธอคนนี้ ที่คุณจะรู้สึกทึ่ง และรู้สึกถึงความมหัศจรรย์ในตัวของเขาหรือเธอคนนี้ เขาเองก็มีเรื่องราว ซ่อนอยู่ภายในตัวตนของเขาหรือเธอคนนี้ เต็มไปด้วยปรัชญาการใช้ชีวิต เต็มไปด้วยแง่คิดมุมมองที่ดีนะคะ คุณจะรับรู้ได้ถึง energy และพลังงานที่เขาหรือเธอคนนี้ส่งผ่าน ความรู้สึกถ่ายทอดออกมาเป็นความห่วงใยการใส่ใจดูแลปกป้องคุ้มครองคุณ ไม่ว่าเขาจะอยู่ในตำแหน่งฐานะหน้าที่การเงินการทองหรือฐานะทางสังคมอย่างไรก็ตาม แม้ว่าในตอนแรกคุณอาจจะมองไม่เห็น ความเก่งกาจศักยภาพในตัวของเขาที่มีอยู่ ความเข้มแข็งที่ส่งผ่านความอ่อนโยน ความละเอียดอ่อนอ่อนหวาน คุณอาจจะมองไม่เห็น แต่เมื่อคุณใช้จิตใจสัมผัส คุณจะรับรู้ได้ว่าไม่อาจจะปล่อยให้เขาหรือเธอคนนี้ หลุดมือหลุดรอยไปจากคุณ แล้วคุณจะค้นพบว่าสิ่งที่เป็นความกังวลที่อยู่ภายใต้จิตใจของคุณ เกี่ยวกับเขาหรือเธอคนนี้ เกี่ยวกับตัวของเขาหรือเธอคนนี้ เป็นสิ่งที่คุณคิดไปเอง นะคะ สุดท้ายแล้วเขาจะสามารถทำให้คุณเห็นว่าเขานี่แหละคือตัวจริงของคุณ ตัวจริงเสียงจริงของคุณ แล้วคุณจะไม่อาจปล่อยให้เขาหรือเธอคนนี้หลุดลอยหายไปจาก ชีวิตคุณได้เลย แล้วคุณก็อาจจะมีการได้คอมมิตเมนต์กับเขาหรือเธอคนนี้ และมีโอกาสได้คบหาดูใจกันไปยาวนานจนกระทั่ง ได้มีการตกลงเจรจาที่จะใช้ชีวิตด้วยกันไปในอนาคตนะคะ ขอให้คุณเปิดโอกาสให้กับเขาหรือเธอคนนี้ได้ทำความรู้จักนะคะ ขอให้คุณเปิดโอกาสที่จะเริ่มต้นนะ บางครั้งการที่คุณมองเพียงรูปลักษณ์ภายนอก ก็อาจจะไม่ได้ทำให้คุณรับรู้ถึงสิ่งที่เป็นเขาหรือเธอจริงๆที่ซ่อนอยู่ พลังงานของคนที่มีทั้งคุณวุฒิวัยวุฒิ ไม่ว่าเขาจะอายุมากหรือน้อยกว่าคุณ ไม่ว่าฐานะหน้าที่ทางสังคมจะอยู่ในระดับที่แตกต่างจากคุณมาก หรือมีความแตกต่างทางด้านภาษา เชื้อสาย ศาสนา สัญชาตินะ หรือภูมิลำเนา ตลอดจนการเลี้ยงดู เขาอาจจะมีความแตกต่างคุณค่อนข้างจะมาก แต่สิ่งที่ตัวตนของเขาหรือเธอคนนี้เป็นก็คือ ความมุ่งมั่น ความเข้มแข็ง ความเด็ดเดี่ยวนะคะ สุดท้ายคุณจะรับรู้ได้ถึงพลังงานที่ดีที่ส่งผ่านออกมานะคะ ออร่าและกระแสของพลังงานบวกที่ส่งผ่านออกมาให้คุณค่อยๆได้รับรู้ศึกษา คุณจะเข้าใจเลยว่าทำไมใครๆก็อยากจะอยู่ใกล้กับเขาหรือเธอคนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ขยาย ว่าถ้าคุณตัดสินใจเปิดโอกาส รับเขาหรือเธอคนนี้เข้ามาในชีวิต คุณจะประสบความสำเร็จ Success ในความรักครั้งนี้กับเขาคนนี้หรือไม่ ขอไพ่ยืนยันสามใบค่ะ The Star Queen of Cups Queen of Cups อืม Nine of Cups โอเค Strength ถ้าคุณจะยินดีเปิดโอกาส เริ่มต้นให้เขาหรือเธอคนนี้ได้มีโอกาส คบหาดูใจกับคุณ ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ถ้าคุณเปิดโอกาส เปิดช่อง ลดกำแพง เปิดประตูใจ แล้วให้เขาเข้ามา เพื่อที่จะศึกษาเรียนรู้ดูใจกันไป คนที่เพียบพร้อม เพอร์เฟกต์ อย่างคุณ คนที่ success ในเรื่องของการงานการเงินตำแหน่งหน้าที่ทางสังคม คุณจะรู้เลยว่าเขาคนนี้มีความพิเศษอยู่ในตัว ภายใต้สิ่งที่เขาหรือเธอคนนี้ซ่อนไว้นั่นคือความเข้มแข็ง ความเด็ดเดี่ยว ความสตรอง ความอดทนนะคะ อนาคต คนคนนี้จะสามารถนำพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่สูงขึ้น ประสบความสำเร็จไม่ได้แตกต่างจากคุณ เพียงแต่คุณจะต้องมองให้ออกว่าเขาหรือเธอคนนี้เป็นใคร แล้วก็เปิดโอกาสให้เขาหรือเธอคนนี้ได้พิสูจน์ตัวเองให้คุณเห็น คุณจะรับรู้ได้ถึง ความเป็นเขาหรือเธอคนนี้ที่ส่งผ่านถ่ายทอด พลังงานที่ดีมาสู่ตัวคุณจิตใจของคุณนะคะ เขาเองอาจจะไม่ได้แสดงออกถึงความเก่งกาจฉลาดเฉลียว หรือทำให้คุณรู้ในตอนแรกว่านี่แหละคือคู่ของคุณ นี่แหละคือคนที่คุณตามหาและรอคอยมาตลอด คุณได้เจอกับเขาแล้ว จักรวาลได้นำพาคุณและเขาให้มาพบเจอกันแล้ว แต่เมื่อคุณได้คบหาเรียนรู้ดูใจศึกษากันไป ทุกสิ่งทุกอย่างจะชัดเจนขึ้นภายในจิตใจของคุณนะคะ อาจจะมีการได้พบเจอกันตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป และภายในหนึ่งปีนี้ เขาอาจจะมานะคะ คุณจะสังเกตได้ว่าเขาคนนี้มีพลังงาน ที่เป็นพลังงานบวก พลังงานเชิงบวก ที่ซ่อนอยู่ในตัวตนของเขา ความเข้มแข็ง ความเด็ดเดี่ยว อาจจะซ่อนอยู่ภายใต้ ความอ่อนโยน ความมีเมตตากรุณา และคุณจะสัมผัส พลังงานของคู่ของคุณได้นะคะ ถึงแม้คนอื่นอาจจะมองไม่ออก แต่คุณจะมองออกว่าเขาคนนี้มีบางอย่างที่มีเคมีดึงดูดความรู้สึกคุณ ยิ่งได้คบได้พูดคุย ยิ่งมีการติดต่อเจรจา คุณจะยิ่งมั่นใจขึ้น คุณจะยิ่งรู้สึกว่า สบายใจปลอดโปร่งเหมือนกับคุณเคยได้เจอเขาได้คอมมิตเมนต์เขามาแล้ว ในชาติหนึ่งชาติใด แล้วคุณจะยิ่งมั่นใจขึ้นทุกๆครั้งที่ได้คุยที่ได้พบกัน คุณจะรู้สึกได้ถึงการถูกเติมเต็มทางด้านจิตวิญญาณ intuition ภายใต้จิตใต้สำนึก คุณจะตอบตัวเองได้ว่านี่แหละคือคนที่คุณตามหามานานแสนนาน คนที่คุณรอคอยจะได้พบเจอ อันขอให้คุณโชคดีได้พบเจอกับเขาไวๆนะคะ ขอให้คุณมีความสุข สงบร่มเย็นเป็นสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ